วันนี้พี่เพื่อนทักแชทมาถามผมครับว่าเออเนี่ยอยากได้สินเชื่อที่แบบว่าอนุมัติง่าย อนุมัติไว วงเงินไม่ค่อยสูงมากก็ได้ แต่แบบขอด่วนๆได้ไหม ขอแบบไม่เรื่องมากเอกสารน้อยๆนะ ก็ในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำสินเชื่ออยู่ตัวหนึ่งครับ น่าจะตอบโจทย์เลยครับ ที่ผมเห็นนะครับเขาใช้แค่พวกบิลประปาบิลค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็สามารถได้รับวงเงินอนุมัติแล้วนะครับ แต่ว่าวงเงินที่อนุมัติมาเนี่ยไม่สูงนะครับ แค่ประมาณแบบ สี่พัน ห้าพัน บาทแค่นี้ครับ แต่คืออนุมัติแบบง่ายมากๆเลยครับ แค่โชว์แบบบางทีแบบบางคนโชว์แค่บัตรพนักงาน หรือว่าโชว์สลิปเงินเดือน หรือว่าโชว์ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟแค่นี้ก็ได้รับอนุมัติแล้วครับ เขาสามารถให้ผ่อนชำระได้เนี่ยประมาณแบบหกเดือนถึงสิบสองเดือนนะครับ แล้วเราจะเลือกนะครับ แต่วงเงินเนี่ยไม่สูงนะครับ วงเงินเนี่ยแค่ ห้าพัน บาทครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ และตัวสินเชื่อตัวนี้จะเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับ เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ว่าแบบเอ๊ะ มันจะแบบเป็นพวกผิดกฎหมายหรือเปล่า เป็นพวกนอกระบบหรือเปล่า พวกดอกเบี้ยโหดหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยถูกกฎหมายทุกอย่างเลยครับ แล้วก็ได้รับวงเงินเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับ จะเป็นสินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ ครับ นาโนไฟแนนซ์ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะแบบเข้าใจอยู่แล้วเนาะว่ามันคืออะไร มันก็คือรูปแบบสินเชื่อประเภทหนึ่งนะครับ ที่วงเงินในการอนุมัติเนี่ยไม่สูงครับ ก็หลักพันนี่แหละโดยส่วนใหญ่นะครับ ประมาณแบบพันหรือว่าหมื่นนี่แหละครับ และระยะเวลาในการผ่อนชำระเนี่ยก็ไม่นานมากครับ ประมาณแบบหกเดือนปีหรือว่าเต็มที่สองปีนะครับ และอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ แต่อาจจะบวกในเรื่องของค่าบริการค่านู่นค่านี่ค่านั่น ตกตกแล้วปีนึงเนี่ยต่อปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ารวมค่าบริการรวมนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะสินเชื่อตามกฎหมายเนี่ยเขากำหนดให้ไม่เกินปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีค่าบริการค่านู่นค่านี่ค่านั่น แต่เขาทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อยู่สิริรวมแล้วเนี่ยปีนึงเนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ด้วยยอดที่เขาอนุมัติมาครับ ห้าพัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน ก็เท่าไหร่ล่ะ สามห้าสิบห้า ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อปีนะครับ ต่อปีนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าต่อปีไม่ใช่ต่อเดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสินเชื่อพวกแบบ นอกระบบอะ มันจะแบบเป็นต่อเดือนนะครับ อันนี้ต่อปีนะครับ เพราะฉะนั้นต่างกันเป็นสิบเท่าเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวในเรื่องนี้เลยครับ แล้วทีนี้นะครับ ตัวสินเชื่อตัวเนี้ย มันเป็นสินเชื่อของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลครับ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับ ก็เขานะครับจะมีสาขาเนี่ยอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ สาขาเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตึกแถวทั้งนั้นเลยครับ เข้าใจว่าใกล้ๆบ้านเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีนะครับ โดยนะครับมันไม่ใช่ว่าใครก็สามารถสมัครได้นะครับ เราเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติตรงตามที่เขากำหนดด้วยนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือเราเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยครับ เพื่อนๆน่าจะไม่มีปัญหาหรอกข้อนี้ อย่างที่สองเลยนะครับ ทางเราเนี่ยจะต้อง มีอายุไม่เกิน หกสิบ ปี ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง หกสิบ ปีนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ข้อที่สามเลยเนี่ยน่าจะเป็นตัวปัญหาเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็คือทางเราเนี่ยจะต้องเป็นลูกค้าเก่าของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เพิ่งเป็นลูกค้าใหม่รายแรกเลยเนี่ยไม่สามารถสมัครได้นะครับ เราจะต้องไปสมัครสินเชื่อตัวอื่นๆ ของทางเมืองไทยแคปิตอลก่อนครับ แล้วค่อยมายื่นสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ครับ ผมเข้าใจว่าสาเหตุเลยนะครับ ที่เขาเนี่ยเลือกเฉพาะลูกค้าเก่า เพราะเขาเนี่ยสามารถกรองได้ง่ายครับว่าเออเนี่ยลูกค้าเก่าเนี่ยมีประวัติการผ่อนชำระที่ดีไหม สามารถตรวจสอบภายในระบบของเขาได้เลยครับ ว่าเออเนี่ย ลูกค้าเนี่ยนายกอไก่เนี่ยเขามีสินเชื่อรถกับเรานะ ผ่อนมาสองปีแล้วสองปีเนี่ยผ่อนตรงเวลาไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นอนุมัติได้ไม่มีปัญหาตึ้งรับเงินเลย ห้าพัน บาท อันเนี้ยน่าจะเป็นสาเหตุหลักเลยนะครับ ที่เขาเนี่ย เลือกที่จะอนุมัติ หรือเลือกที่จะพิจารณาเฉพาะลูกค้าเก่าเท่านั้น เพราะเขาเนี่ยไม่เช็คเครดิตบูโรไงครับ เขาเนี่ยเช็คแค่ระบบภายในว่าเออเนี่ยลูกค้าเก่าอะไรเนี่ยมีประวัติดี ซึ่งในทางตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าก็จริง แต่ว่าเราเนี่ยโอ้โห ค้างส่งเขามาแล้ว สามสี่ งวด ห้าหก งวด เขาทวงแล้วทวงอีก จนฟ้องศาลแล้ว อย่างเงี้ยก็ไม่อนุมัตินะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ แต่ข้อดีเลยก็คือถ้าเกิดว่าเรามีวินัยอาจจะไม่มีวินัยมากก็ได้ อาจจะมีค้างชำระบ้าง หรือว่าล่าช้าบ้าง เขาก็ยังใจดีที่จะผ่อนให้ หรือว่าอนุมัติให้นะครับ ที่ผมเห็นเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย ก็ประวัติอาจจะไม่สวยหรูมาก มีค้างชำระบ้าง มีล่าช้าบ้าง แต่ก็ได้รับอนุมัติมานะครับ มันก็เป็นจุดดีของเขาเลยนะครับ ที่วงเงินไม่สูงหรอก เออผ่อนก็ไม่นานหรอก แต่อนุมัติง่ายครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์แบบปกติ ใช้คำว่าปกติแล้วกัน คือเครดิตเราอาจจะไม่ได้ดีมากหรอก แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ถึงขั้นแบบค้างสามงวดสี่งวดห้างวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ ในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย ก็น่าจะสงสัยนะครับ ว่าสมัครยังไงเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าอยู่เนี่ย ฟังอยู่เนี่ยอยากจะได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ก็จะมีอยู่ช่องทางเดียวเลยนะครับ ก็คือสมัครที่สาขาของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลครับ มันจะมีไม่มีไม่มีแบบออนไลน์นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็แบบ เอ้ย ออนไลน์มีไหมเนี่ยเห็นมีทักแชทไลน์มาทักแชท เฟซบุ๊ก มา อันนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ที่แอบอ้าง ก็ ดีกว่าครับ ผมมองว่าอย่า อย่าเสียเวลาไปคุยกับพวกมิจฉาชีพเลยครับ เพราะมันก็ หลอกเอาเงินเราอะครับ โดยส่วนใหญ่นะ ไม่มีใครแบบให้เงินเราจริงๆหรอก ซึ่งมันก็จะมาแบบมุก เดิมๆเลยนะ ก็คือมุกคลาสสิกเลยครับ ติดต่อมายังเราให้เราสมัครกับเขา พอเรายื่นเอกสารนู่นนี่นั่น แจ้งผลว่าเราเนี่ยอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าจะต้องเสียค่าธรรมเนียม อ่า หรือว่าเราเนี่ยกรอกข้อมูลผิดต้องเสียค่าแก้ไขเอกสาร อ่า หรือว่าต้องเสียค่านู่นค่านี่ค่านั่น สรุปคือเราเนี่ยโอนเงินไป ก็ โอนเงินไปปุ๊บก็เสร็จเลยครับเข้า รอยโจรเลยเพราะว่าเขาเนี่ย ตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะหลอกเราไงครับ เออมันก็ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นการสมัครที่สาขาเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยมากกว่านะครับกับการที่เราเนี่ยมาเจอในโลกออนไลน์เนาะที่แบบโอ้โห เสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ยเยอะเลยครับ มันไม่ค่อยคุ้มหรอกครับผมมองว่าเสียเวลาขับรถไปที่สาขาแป๊บเดียวครับ เออสักห้านาทีสิบนาทีซึ่งผมมองว่าสาขาเขาเนี่ยก็ค่อนข้างครอบคลุมนะครับมีอยู่ทุกจังหวัดเลยครับก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในตึกแถวครับสีฟ้าๆครับมีเขียนว่าเงินด่วนเงินด่วนเนี่ยเยอะเลยครับตัวนี้ค่อนข้างโอเคแล้วไปบอกเขาแบบเออเนี่ยเราเป็นลูกค้าเก่าจะสมัคร นาโนไฟแนนซ์ นะแล้วก็ยื่นเอกสารตัวไหนก็ได้ครับไปให้เขาแล้วเขาก็พิจารณาแล้วก็อนุมัติเลยครับหลายๆครั้งก็แบบอนุมัติภายในวันนะครับก็ได้รับเงินอาจจะวันนั้นหรือวันรุ่งขึ้นเนี่ยอีกเรื่องนึงนะครับแล้วแต่ความเร็วของเจ้าหน้าที่แล้วก็เวลาที่เราเนี่ยไปส่งเอกสารถ้าก็ส่งตอนเช้าเนี่ยก็อาจจะได้วันนั้นเลยถ้าส่งบ่ายก็อาจจะได้วันรุ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะแล้วแต่เจ้าหน้าที่แล้วก็ความพร้อมของเราที่จัดส่งเอกสารนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในสินเชื่อนะครับที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับคนที่แบบอยากได้รับอนุมัติแบบไวๆง่ายๆนะครับแต่ก็ ไม่มีอะไร perfect นะครับมันก็ง่ายจริงสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเก่าแล้วก็ประวัติไม่เสียแต่มันก็ยากนะครับสำหรับคนที่ ไม่ใช่ลูกค้าเก่าเพราะเขาไม่รับเลยอันนี้คือแบบ impossible เลยเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับมันก็นานาจิตตังนะครับสินเชื่อที่ง่ายสำหรับคนหนึ่งอาจจะยากสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีคำถามหรืออยากได้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อหรือว่าการเงินเนี่ยก็สามารถทักแชทมาคุยส่วนตัวกับผมได้นะครับ หรือนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวทางผมเนี่ยมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการแนะนำสินเชื่อที่ค่อนข้างอนุมัติง่ายนะครับแล้วก็ได้เงินจริงนะครับแล้วก็เป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ